Unbox หนังสือและมาเคลียร์กองดองก่อนไปงานหนังสือกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยมันใกล้งานหนังสือเข้ามาแล้วค่ะทุกคน ก็คือรอบนี้งานมหกรรมหนังสือเนี่ยจะจัดวันที่ 10 ถึง 20 ตุลาคมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังมีกองดองทั้ง2กองนะคะ ก็คือกองดองที่ยังไม่ได้แกะกล่องเลย แล้วก็กองดองที่แบบเราอ่านค้างเอาไว้ วันนี้ก็เลยอยากจะมา unbox พร้อมๆกันนะคะ กับกองนี้ค่ะที่ยังไม่ได้แกะและมาดูกันว่าณตอนนี้เนี่ยเรามีหนังสืออะไรที่อ่านค้างไว้และกะว่าจะอ่านให้จบก่อนที่จะไปงานหนังสือกันค่ะ เรามาเริ่มที่กล่องต่างๆที่แบบว่าค้างคายังไม่ได้แกะนะคะ อันแรกมาแบบบางๆ เป็นเล่มที่ลืมกด pre-order ค่ะ แต่ว่าก็ได้รับมาแล้วนะคะ ก็คือพู่กันเปื้อนสีค่ะ จากสำนักพิมพ์ชี้ดาบนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครรู้จักสำนักพิมพ์ชี้ดาบ แล้วก็เคยอ่านงานมาบ้างเนี่ย จะรู้ว่าจะมีตัวละครหนึ่งในศูนย์ปีอเมริกา หรือว่าในชีวิตคุณเจมส์เนี่ย คนคนหนึ่งที่ชื่อว่าหงนะคะ เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้จะเป็นเรื่องราวของหงเลย พลอยยังไม่รู้นะว่ามันเป็นแบบนิยายหรือว่าเป็นเรื่องจริงอะไรมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ายังไม่ได้เปิดอ่านนะคะ เดี๋ยวมาอ่านข้างหลังให้ฟังสักเล็กน้อย เขาบอกว่านี่คือเรื่องราวของหงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่รูปภาพรูปหนึ่งนำทางเธอไปสู่ชะตาชีวิตที่คาดไม่ถึง แล้วก็เกริ่นว่าเราเห็นภาพวาดนี้ครั้งแรกที่บ้านของพ่อ เป็นภาพวาดที่เกินคำว่าประณีต เกินคำว่าวิจิตรการตา เป็นความรู้สึกต้องมนต์ขลังจนเราไม่สามารถละสายตาได้ ภาพพระโพธิสัตว์หญิง ร่างกายสีเขียว ใบหน้าอมยิ้ม มือถือดอกบัวบาน ลายเส้นของภาพนิ่ง สงบ เรามองภาพนี้อยู่นานด้วยความรู้สึกว่าเราต้องวาดภาพแบบนี้ให้ได้ จนไปหาข้อมูลแล้วก็ได้พบว่าภาพแบบนี้เรียกว่าทังก้า เป็นการวาดโบราณที่ต้องเรียนที่กาฐมาณฑุเท่านั้น แล้วแค่นั้นแหละ เราก็เลยตัดสินใจไปขอเงินแม่ รวมกับเงินน้อยนิดที่มี ถือเงินแค่10,000กว่าบาทแล้วบินมาที่นี่ เฮ้ย เป็นเรื่องราวที่แบบว่าน่าสนใจมาก คือแบบมันเป็นการใช้ชีวิตการเดินทางของชีวิตด้วยสัญชาตญาณลีด ใช้แบบจิตวิญญาณในการนำทางอะไรเงี้ย พลอยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เรื่องนี้น่าจะมีความ spiritual หน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็มันน่าจะได้เห็น story ที่เป็นคล้ายๆแบบ coming of age นะ คิดว่า ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวของความจริงที่เป็น based on true story นะคะ คิดว่านะ ถ้าเกิดว่าได้อ่านแล้วเนี่ย เล่มนี้จะมารีวิวแน่นอน เพราะว่าตอนที่ได้อ่านเกริ่นๆในโพสต์ของสำนักพิมพ์ชี้ดาบอะค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเล่มนี้น่าจะโดนเส้นเรามาก พู่กันเปื้อนสีนะคะ ก็ถ้าใครสนใจไปตามได้ เมื่อชีวิตไม่อาจลิขิตได้ดั่งปลายพู่กัน กล่องต่อไปนะคะ ก็คือมาจาก BBO อันนี้เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยก็คือ The Silver Road ค่ะ เด็กสาวที่สูญหายใต้อาทิตย์เที่ยงคืน เขาบอกว่าเป็นวรรณกรรมแปลนะคะ ที่เป็นนวนิยายสืบสวนที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในสวีเดน ด้วยเอกลักษณ์แนวนอร์ดิกนัวร์ไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> ที่ดึงผู้อ่านดำดิ่งสู่ความหนาวเหน็บแห่งสแกนดิเนเวีย และหวาดหวั่นพรั่นใจไปถึงไขสันหลังกับปมปริศนาดำมืดในความเป็นมนุษย์ การันตีด้วยรางวัล Best Scandinavian Crime Novel จาก The Glass Key Award และ Best Swedish Crime Novel เมื่อ 3 ปีก่อน ลูกสาวของเลนเลอ อ่านว่าเลนเลอใช่ไหม <laughs> หายไปอย่างลึกลับที่ริมถนน Silver Road ภายใต้แสงอาทิตย์เที่ยงคืน แสงอาทิตย์เที่ยงคืนนะทุกคนก็คือเข้าใจว่าในแถบนั้นเนาะสแกนดิเนเวียมันก็จะมีช่วงนะคะที่พระอาทิตย์เนี่ยจะยังอยู่แม้ว่าแบบ มันจะเป็นกลางคืนแล้วก็ตาม เขาก็ใช้เวลาทุกคืนวันหลังจากนั้นเนี่ยขับรถไปตามถนนอันยาวเหยียดคดเคี้ยวดิ้นรนหาลูกสาวอย่างสิ้นหวัง ในขณะที่เมย่าเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านด้วยความหวังว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ว่าพื้นที่ห่างไกลที่ตัดขาดจากโลกภายนอกเช่นนั้นเนี่ยจะเป็นบ้านอันปลอดภัยให้กับเธอได้จริงหรอเมื่อแสงอาทิตย์ยามราตรีเริ่มจางหาย รอบกายมืดครึ้มวังเวงขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตของเลนเลอกับเมย่าเริ่มร้อยรัดพันเกี่ยวเข้าด้วยกันในแบบที่ลึกลับ และสะเทือนใจเกินกว่าใครจะคาดคิดบนถนนสายนี้ อ่ะก็แบบดูมีความลึกลับ มีความต้องแบบสืบสวนสอบสวนหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ ก็เป็นงานแบบจากสแกนดิเนเวียก็คือสวีเดน ใครสนใจไปตามได้นะคะ ที่ BBO ต่อมาก็คืออันนี้น่าจะเป็นจากสำนักพิมพ์ Dot ใช่แล้ว โลกจะยิ้มให้เธอในวันที่เธอยิ้มให้ตัวเอง เพราะวันดีๆ เริ่มต้นจากการมีรอยยิ้มให้ตัวเราเองนะคะ ปกหลังเนี่ยบอกว่าในหนึ่งวันเราพบเจอใครมากมาย รอยยิ้มเป็นสิ่งง่ายๆที่สามารถใช้ทักทายคนอื่น รอยยิ้มเล็กๆที่ยิ้มให้อาจทำให้โลกของใครบางคนสว่างสดใสได้ทั้งวัน แต่บางครั้งเราก็หลงลืมว่ามีใครคนหนึ่งกำลังรอรอยยิ้มอยู่ด้วยเช่นกัน คนคนนั้นที่ว่าก็คือตัวเราเองค่ะ แค่ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองได้ในทุกๆวันเนี่ย ก็จะเป็นวันที่มีรอยยิ้มให้ตัวเองได้สวยที่สุดแล้ว ก็ใครต้องการแบบความหวังและกำลังใจเนาะ แบบให้เราได้หันมารักตัวเอง เราก็ใจดีกับตัวเองมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหนังสือที่ช่วยทำให้เราได้เข้าถึงความรู้สึกแบบนั้นได้ energy แบบนั้น ในหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหนังสือโค้ดฮีลใจนะทุกคน มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแหละ อย่างเช่นแบบบทนี้นะคะที่พลอยแรนดอมเปิดมาก็คือชีวิตก็เหมือนการเดินทางไกล เขาบอกว่าความท้าทายแรกของการเดินทางเนี่ยไม่ใช่หนทางอันยาวไกล แต่กลับเป็นการจัดของ จุดเริ่มต้นเนาะ แล้วก็เรื่องนี้มันก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 หน้านะคะ และบทสรุปในตอนท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าชีวิตของคนเราก็เหมือนการเดินทางไกล เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมามักจะฝากบางสิ่งบางอย่างไว้กับเราอยู่เสมอ แต่ก็ใช่ว่าเราจะต้องแบกทุกอย่างแล้วพามันไปในอนาคตของเราด้วย ก็น่าสนใจนะ ไม่ใช่หนังสือที่มีแค่โค้ดนะคะ แต่ว่ามีเรื่องราวแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าใครชอบอ่านสาย non-fiction เนาะปลอบประโลมจิตใจอันนี้คิดว่าน่าสนใจ ต่อมาจากอะโวคาโดนะคะ คือตอนแรกเห็นแบบเป็นกล่องใหญ่มาก ก็คือตกใจว่าเอ๊ะทำไมหนังสือมันใหญ่จัง ปรากฏว่าได้มาเป็นนอนโด ถุงผ้าน้องโดด้วยนะคะนี่ก็คือข้างในเนี่ยทางสำนักพิมพ์ส่งมาให้นะคะ มีเป็น tumbler นะ น่ารักมาก ไม่แน่ใจว่าจะมีที่แบบงานหนังสือหรือเปล่านะคะ ใครสนใจลองไปดูที่บูธอะโวคาโดนะ ทั้งตัว tumbler แล้วก็ตัวถุงผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันว่าหนังสือเล่มนี้คือแบบว่าห่อมาอย่างดีน่ารักมากๆ คือพลอยชอบงานของอะโวคาโดที่เขาแบบทำหนังสือเกี่ยวกับการบันทึกท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อันที่ชอบมากๆก็คือบันทึกที่เขาไปอียิปต์กันอะพลอยจำชื่อไม่ได้ละ แต่ว่าแฮชแท็กจำได้ว่าอียิปต์อีสัตว์อะไรประมาณอย่างเงี้ย เล่มนี้ก็คือน่าจะเป็นบันทึกเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเดินทางเหมือนกันนะคะ ก็คือสวีเดนเป็นอยู่คุย เรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานบันทึกการเดินทางจากผู้เขียนอเมริกันเพนนะคะโปรดเจ็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งก็เป็นหนังสือที่ออกมาก่อนหน้านี้เนาะกับ Avocado Books เหมือนกันนะคะ เล่มนี้เขาบอกว่าเขาได้ออกเดินทางไปกับเพื่อนรุ่นพี่เกือบสนิทที่โชคชะตาได้พาให้ได้ใกล้ชิดกันในดินแดนชีวิตดีติดอันดับโลกอย่างสวีเดน ทว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหน เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องไปพบเจอแล้วก็พูดคุยกับผู้คนที่เป็นพูดคุยกับผู้คนในที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยได้ไปสัมผัส ตั้งแต่สนทนากับผู้ตัดสินรางวัลโนเบล แกะรอยหามูส ส่องโรงงาน apple cider เข้าป่าเก็บเห็ด ค้างคืนในกระท่อมกลางป่า ซาวน่าริมทะเลสาบ แล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมาย คือเล่มนี้มันเป็นบันทึกการเดินทางที่ไปสวีเดนในแบบที่ถ้าเกิดตามที่เขาเล่าเนี่ย มันไม่เคยอยู่ใน plan ถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวสวีเดนอะพลอยเคยไปครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ เป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะแบบ safety ปลอดภัยอะไรเงี้ย ดูเป็นเมืองสงบสงบ แต่ก็เวลาไปเที่ยวอ่ะเราจะเข้าถึงความเป็นเมือง แต่ไอที่เขาบอกมาเนี่ย แกะรอยหามูสอย่างเงี้ย ไปส่องโรงงาน apple cider หรือเข้าป่าเก็บเห็ด ไปค้างคืนในกระท่อมกลางป่า ซาวน่าริมทะเลสาบ เราไม่เคยนึกถึงเลยว่าถ้าจะไปสวีเดนจะต้องไป route เหล่านี้ เออ ก็น่าจะเป็นอะไรแบบ unseen หรือว่าเป็นอะไรที่น่าจะได้เป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะกำลังหา plan ท่องเที่ยว เออ แต่ว่าออกแนวแบบธรรมชาติหน่อย แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ tourist มากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเล่มนี้ก็น่าสนใจ ซึ่งเล่มนี้พลอยคิดว่าน่าจะเปิดอ่านก่อนงานหนังสือแน่นอนค่ะ เป็นเล่มที่แบบคิดว่าอ่านได้เร็วมากแน่ๆ สวีเดนเป็นอยู่คุย ต่อมาก็คืออันนี้ของ BBO นะคะ The Piano Tuner จูนเสียงหัวใจใส่ทำนองชีวิตค่ะ เล่มนี้รู้สึกจะเป็นไต้หวัน เขาบอกว่าการเดินทางตามหาท่วงทำนองชีวิตที่สูญหายของช่างจูนเปียโนผู้ละทิ้งความฝัน เป็นนิยายที่ได้รับรางวัลไต้หวัน Literature Award ประจำปี 2020 นะคะ ใช่งานไต้หวัน ก็คือว่าหลินซังตัวละครหลักเนาะ นักธุรกิจวัย 60 ก็คือเป็นน่าจะแบบวัยเกษียณแล้ว ที่ยังเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของภรรยา ตอนแรกนึกว่าผู้หญิงนะหลินซัง <laughs> ผู้ชายนะคะ เขายังไม่รู้ว่าจะจัดการกับสตูดิโอสอนดนตรีแล้วก็เปียโนของภรรยายังไงดี จนกระทั่งได้พบกับช่างจูนเปียโนของภรรยาผู้ล่วงลับ ไม่มีใครรู้ว่าครั้งหนึ่งช่างจูนเปียโนคนนี้เคยเป็นนักเปียโนผู้มีพรสวรรค์จนกระทั่งพบเหตุการณ์ที่ทำให้เขาละทิ้งความฝันอันยิ่งใหญ่ไป แล้วหันมาเป็นช่างจูนเปียโนผู้ไร้ตัวตนในโลกดนตรีแทน เมื่อหลินซางได้ไอเดียที่จะเปิดร้านขายเปียโนมือสอง เขาก็เลยพาช่างจูนเปียโนคนนี้ไปเฟ้นหาเปียโนที่นิวยอร์กด้วยกัน การเดินทางตามหาเปียโนนำไปสู่การแสวงหาความงามของดนตรีและความรัก ก่อนที่จะค่อยๆเปิดเผยความลับที่ทำให้ช่างจูนเปียโนเนี่ยหัวใจสลาย เหมือนจะเป็นหนังสือที่ได้รางวัลเยอะมากเลยอะคือนอกเหนือจากเล่มนี้เนี่ยจะได้รางวัลไต้หวัน Literature Award ปี 2020 อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเล่มนี้ยังได้อีกหลายรางวัลเลยนะคะ เช่น Open Book Good Book Award ปี 2020 Taipei International Book Exhibition Book Prize ปี 2021 แล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมของไต้หวันด้วย น่าสนใจเป็นแบบแนวตามหาความฝันหรือว่าบางส่วนของชีวิตที่หายไป อาจจะแบบแหลกสลายหายไประหว่างทาง ก็แบบไปตามกลับมา โอ้ย รู้สึกทัชใจยังไงไม่รู้เล่มนี้สงสัยน่าจะต้องอ่านนะ ในเร็ววันนี้ โอเค ยังมีเล่มอื่นๆ อีกหนึ่งเล่มที่ เพิ่งถูกส่งมานะคะ ก็คือ แด่เธอคนสำคัญค่ะของหมอตุ๊ดนะคะ เขาบอกว่าเราอาจจะเจ็บเพราะเราไม่ใช่แต่เราไม่ควรทำร้ายตัวเองด้วยคำว่าไม่ดีพอ หมอตุ๊ดเป็นนักเขียนที่มีผลงานในประเทศทั้งญี่ปุ่นไต้หวันเวียดนามบราซิลแล้วก็อิตาลี ในปกหลังเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมองไม่เห็นคุณค่าของเธอ ถ้าใครทำเหมือนเธอไม่มีคุณค่าอะไร ถ้าใครทิ้งเธอเหมือนกับของที่เอาไปทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว มันเป็นปัญหาของเขานะ ไม่ใช่ปัญหาของเธอเลย หูย ฉันชอบ mindset นี้ จริงมากๆ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีหรือไม่มีคุณค่า แต่อยู่ที่ความสามารถในการมองเห็นของเขาตั้งหาก เขามองไม่เห็นเอง เขาไม่มีความสามารถพอที่จะเห็น และนั่นเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา เล่มนี้น่าจะช่วย boost self esteem ให้กับใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าใครแบบมี issue เรื่องนี้เนาะพลอยว่าเล่มนี้ก็น่าสนใจเลย เท่าที่เปิดดูคร่าวๆเนี่ย มันเหมือนกับเป็นหนังสือที่จะมีคนเข้ามาถามคำถาม เข้ามาถามปัญหา แล้วคุณพี่หมอตุ๊ดคนนี้เขาก็จะแบบตอบกลับไปอธิบายกลับไปอะไรเงี้ย ก็น่าจะได้มุมมองได้ mindset อะไรที่ช่วยทำให้เราอ่ะมีการเห็นคุณค่าในตัวเองได้มากขึ้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แด่เธอคนสำคัญ อันนี้ก็เป็นกองที่เราเอามา unbox ก่อนที่จะไปงานหนังสือกันนะคะ ทีนี้มันยังมีกองดองที่พลอยคิดว่าเดี๋ยวจะต้องเคลียร์ก่อนที่จะไปงานหนังสือ เป็นกองที่เราอ่านค้างไว้ แล้วก็จากที่ unbox เมื่อกี้เนี่ยพลอยคิดว่าจะมีบางเล่มที่พลอยก็จะเลือกเอาเข้ากองนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเล่มไหนบ้าง จริงๆ เล่มแรกนะคะที่อ่านค้างอยู่ก็คืออยู่ในเป็นอีบุ๊กนะ อยู่ในเมฟนะคะพลอยอ่านแฟรงกี้ค้างเอาไว้อยู่ ก็จริงๆเป็นนิยายที่มีแมวพูดได้ เจ้าแฟรงกี้เนี่ยเป็นตัวละครสำคัญ แล้วก็เป็นตัวละครสำคัญกับ ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่แบบกำลังจะคอตตอ แต่ว่าอะไรใดๆก็ตามทำให้เขาไม่ได้กระทำการ แล้วก็เหมือนกับได้ใช้ชีวิตช่วงหนึ่งกับแมวแฟรงกี้ตัวนี้ แล้วเราก็จะได้เห็นมุมมองที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านมุมมองของแมวที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเล่มที่ดี พอยังอ่านไม่จบแต่คิดว่าเล่มนี้ก็จะพยายามเคลียร์อ่านให้จบนะคะ ก่อนที่จะไปงานหนังสือในรอบนี้ แฟรงกี้ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นหนังสือออกแนวแบบ spiritual แล้วก็เพราะว่ามันก็เป็นหนังสือแนวพัฒนาตนเองนี่แหละเนาะชื่อว่า The Dark Side of the Light Chaser ด้านมืดของผู้ตามหาแสงสว่าง คือเล่มเนี้ยชอบมากๆ พอๆกับคำสอนจากโอลินเลย เป็นหนังสือที่ทำให้เราเข้าใจ เข้าใจด้านที่ไม่ดีของตัวเอง แล้วก็รู้วิธีในการที่จะยอมรับมัน เล่มเนี้ยพลอยยังอ่านค้างไว้ เพราะว่ามันค่อนข้างต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้สมาธิมากๆในการอ่าน เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำงานไปพร้อมกันกับหนังสือนะคะ แต่ว่าเดินทางมาเยอะแล้วเหมือนกันเหลือประมาณแค่นี้ก็คิดว่าจะเป็นเล่มที่อ่านให้จบก่อนที่จะไปงานหนังสือ เดี๋ยวขอเกริ่นนิดหน่อยเนาะ เผื่อใครสนใจจะได้ไปตามได้นะคะ ที่ปกหลังเนี่ยเขาบอกว่าคุณกำลังซ่อนอะไรจากตัวเองอยู่ ความรู้สึกรุนแรงที่เรามีต่อคนบางประเภท หรือนิสัยบางอย่างของคนบางคน รวมไปถึงเรื่องเดิมๆ เหตุการณ์ซ้ำๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา สิ่งเหล่านั้นแหละมันคือเบาะแสสำคัญถึงด้านมืดในตัวเรา ถึงอารมณ์ความรู้สึกและคุณสมบัติบางอย่างของตัวเราที่เราไม่ยอมที่จะรับรู้มัน หรือไม่ยอมที่จะเผชิญหน้ากับมันจนมันกลายเป็นพลังงานทางจิตที่มีชีวิตของมันเอง แล้วมันจะคอยครอบงำชีวิตของเรา เฝ้าทำลายความสัมพันธ์ เวลาที่เราไม่ยอมรับบางด้านของตัวเองเนี่ย เราจะหันไปตัดสินคนอื่น ที่แสดงคุณสมบัติพวกนั้นออกมา หรือไม่เราก็จะชักนำผู้คนหรือสถานการณ์บางอย่างเข้ามาในชีวิต เพื่อสะท้อนให้เราเห็นด้านนั้นน่ะที่เราหลงลืมไปในตัวเอง เป็นเล่มที่แบบดีมากๆนะ ถึงแม้จะยังอ่านไม่จบนะคะ เล่มเนี้ยคือแนะนำมาก ถัดมานะคะ อันนี้อ่านใกล้จบละ Energize หนังสือที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเรา Energize เนี่ยพูดถึงพลังงาน พลังงานแบบพลังงานร่างกายอะ่ะ คือถ้าเกิดว่าใครเคยอ่าน Power of When นะคะพลอยพูดชื่อถูกไหมนะ น่าจะใช่นะ Power of When ที่เขาแบ่งคนน่ะเป็น4ประเภท เป็นหมี เป็นปลาโลมา เป็นหมาป่า แล้วก็เป็นสิงโต แต่ละคนเนี่ยจะมีเหมือนกับนาฬิกาชีวิตอะที่ไม่เหมือนกัน พลังงานของคนแต่ละประเภทอะก็จะไม่เหมือนกัน บางคนจะพลังงานเยอะในตอนเช้า แล้วแบบค่อยๆโลแบตลงเรื่อยๆ บางคนจะแบบตื่นมากๆในตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย นอนน้อยมากๆ มันเป็น character ของคนแต่ละประเภทตามที่เขาแบ่งมาเนี่ยแหละ ทีเนี้ยที่พลอยบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้การใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์พลอยอ่ะ มันจะทำให้เราค่อนข้างที่จะมีชีวิตเหมือนกับหมี แล้วเราก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอด จนกระทั่งมาอ่านเล่มเนี้ย แล้วทำแบบทดสอบใหม่อ่ะ กลายเป็นว่าเราไม่ใช่หมีแล้ว เราเป็นสิงโต แล้วเราเพิ่งจะรู้ว่า โอเค ถ้างั้นน่ะ วิธีการใช้ชีวิตแบบสิงโตอ่ะ มันเป็นยังไง ที่จะทำให้เราได้มีพลังงาน ในการที่จะแบบมีพละกำลังอ่ะ ในตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเล่มเนี้ยก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้ตัวว่าเราอ่ะเป็นแบบประเภทไหน แล้วก็รู้สึกว่า เราอาจจะพักเท่าไหร่ก็ไม่พอ พักเท่าไหร่ก็ยังเหนื่อยอะนอนเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกเหนื่อย เล่มเนี้ยจะพาให้เราไปเจอกับ routine ที่จะทำให้เราสามารถ maintain energy ของเราได้แบบตลอดทั้งวัน เป็นเล่มที่อย่างที่พลอยบอกน่าจะเปลี่ยนชีวิต เดี๋ยวอ่านจบแล้วจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ Energize ถัดมาเล่มนี้ก็คือใกล้จบแล้วดราม่าน้ำตาแตกมากก็คือ เธอผู้เป็นดั่งค่ำคืนสว่างไสวเป็นแปลเกาหลีนะคะ ก็คือพูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอะมีการหย่าร้างเกิดขึ้น ก็เลยมีการพลิกผันเปลี่ยนงานไปอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็ไปอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งที่เขาอะได้กลับไปพบกับคุณยายของเขาเองอ๋อแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับคุณยายคุณทวด แล้วก็เรื่องราวชีวิตของตระกูลอะที่ย้อนกลับไปไกลมากๆถึงแบบช่วงสงครามอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดราม่าแล้วก็ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับชีวิตได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของปมเนาะเรื่องของการส่งต่อความแบบเจ็บปวด แล้วก็สะท้อนสังคมเกาหลีอะไรเงี้ย คือเล่มเนี้ยพลอยอ่านในช่วงที่เราดูซีรีส์เรื่อง Good Partner ของเกาหลีเหมือนกัน แล้วมันทำให้เราได้เห็นว่าค่านิยมของคนเกาหลีเนี่ย โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่จะต้องหย่าร้างอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องบาปอะมันเป็นเรื่องผิดมากๆ ที่ผู้หญิงจะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับชีวิตการแต่งงาน ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวคงจะอ่านให้จบนะคะ แล้วก็ถ้าอ่านจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อันต่อไปก็คือ Self Love First อันเนี้ยพลอยอ่านค้างไว้แล้วก็งงมากว่าตัวเองอะอ่านค้างไว้ไม่อ่านต่อให้จบ เล่มเนี้ยกะว่าจะอ่านให้จบก่อนที่จะไปงานหนังสือแน่ๆ แล้วอยากจะบอกว่าเป็นเล่มที่แบบใครที่อยากจะเข้าใจเรื่องของการรักตัวเอง Self Love อะแนะนำมากเล่มนี้คือเขาเขียนโดยนักจิตวิทยานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นจิตแพทย์ด้วยเลยหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละก็คือเป็นกรอบของการรักตัวเองที่มีโครงสร้างมีทฤษฎีทางจิตวิทยามารองรับ แต่ว่าหนังสืออ่านง่ายมาก แล้วก็เข้าถึงง่ายทำความเข้าใจง่าย ใครอยากเข้าใจเกี่ยวกับ self love เนี่ยแนะนำเล่มนี้เลย เพราะว่าถ้าเราอยากจะฮีลใจเราอยากจะรักตัวเองอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเราปลอบตัวเองให้เรามีกำลังใจใช่ปะแต่มันจะทำให้เราเข้าใจว่าการที่เราจะยอมรับในด้านที่เราไม่ชอบหรือว่าในด้านที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีของเราเองเนี่ยมันก็คือการรักตัวเองอย่างหนึ่ง และเราจะทำยังไงที่การโอบรับสิ่งเหล่านั้นน่ะเราจะทำไปด้วยความเมตตาที่มีให้กับตัวเอง เล่มนี้นะ เดี๋ยวอ่านจบแล้วจะมารีวิวแบบเน้นๆให้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องรักตัวเองเนี่ยป้ายยาไปก่อนได้เลย อันนี้จากสำนักพิมพ์บล็อกโคลีนะคะ เป็นในเครือของมติชน ต่อไปก็คือว่า อันเนี้ยตั้งใจว่าจะต้องอ่าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าภาคต่อออกมาแล้ว อพอลโลค่ะ ของผู้เขียนเดียวกันกับ เพอร์ซี่แจ็กสันเนาะ คือรอบเนี้ยรู้สึกว่าจะมี2เล่มที่ออกของคุณลุงริกเนี่ยนะคะ เป็นภาคต่อของอพอลโลแล้วก็ภาคต่อของ เพอร์ซี่แจ็กสันด้วย คือ เพอร์ซี่แจ็กสัน พลอยอ่านจบทุกเล่มแล้ว แต่ว่าอพอลโลเนี่ย ถ้าใครได้ตามพลอยก็คือจะรู้ว่าเพิ่งได้มาในรอบงานหนังสือที่แล้ว แล้วจริงๆก็คือ <laughs> ฉันยังไม่ได้เปิดอ่าน ก็เลยคิดว่าน่าจะหยิบมาอ่านสักหนึ่ง อย่างน้อยสักหนึ่งเล่มก่อนที่จะไปงานหนังสือนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจว่าจะต้องอ่านให้จบค่ะทุกคนก่อนที่จะไปงานหนังสือนะคะ ซึ่งถ้ารวมแล้วกับเมื่อสักครู่นี้ คิดว่าจะมีเล่มนี้ที่จะอ่านก่อนไปงานหนังสือก็คือแด่เธอคนสำคัญนะคะของหมอตุ๊ด แล้วก็ The Piano Tuner สวีเดนเป็นอยู่คุย และพู่กันเปื้อนสี ดังนั้นเองทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือจะเป็นอะไรกองดอง ก่อนงานหนังสือค่ะ มาลุ้นกันนะว่าพลอยจะอ่านได้จบหมดไหม แต่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ ก็ถ้าใคร แบบมีหนังสือเล่มที่ยังอ่านค้างไว้อยู่เนาะก็ชวนช่วงเนี้ยช่วงที่แบบกำลังใกล้งานหนังสือแล้วเงี้ยค่ะ เรามาแบบเคลียร์กองดองที่อ่านค้างๆเอาไว้อะไรเงี้ย มันจะได้ไปงานหนังสือได้อย่างมีความสุข สนุกสดใสแล้วก็ช้อปหนังสือได้มันๆเนาะสำหรับเล่มที่ป้ายยาไปนะคะ แกะกล่องใหม่วันนี้เนี่ยใครสนใจเล่มไหนก็ไปตามดูได้หรือจะรอไปตามเก็บที่งานหนังสือก็ได้อ้อแล้วก็สำหรับคอนเทนต์งานหนังสือนะคะ ใครอยากดูอะไรในงานหนังสือหรือว่าอยากให้พลอยหยิบเรื่องไหนมาเล่าในงานหนังสืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวจะไปตามหามาให้นะคะ ส่วนใครที่เตรียมตัวไปงานหนังสือเนี่ยก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาเจอการป้ายยาอีกล็อตหนึ่งสำหรับหนังสือที่ออกใหม่ แล้วก็พลอยจะเอา wish list มาแชร์ด้วยว่าเราเล็งเล่มไหนไว้บ้างค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ ไปเคลียร์กองดองกัน บ๊ายบาย